งสองสาม สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดี ค่ะ
three star ค่ะ
ทรี
วันนี้นะคะพบกับรายการโปรดของหนูนะคะพบกับตัวละครโปรดของหนูนะคะ
ตัวละครโปรดที่มิลินไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่
พี่ลินช่วยอย่าแกล้งตัวละครโปรดเรานะขอร้องช่วยให้ตัวละครโปรดเราได้ทำช็อตเด็ดที่เราอยากได้หน่อยคือแบบคือว่าแบบ
ไม่ คือนะคะตั้งแต่ตอนที่แล้วก็คือนั่นน่ะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเรายังไม่ได้บอกแนะนำตัวเลยสวัสดีค่ะปัน
แล้ว
three star ค่ะ
อ๋อไม่ได้ three star ค่ะนึกว่าจะลืมแล้วนะคะ
วันนี้พบกับรายการมินนะค่ะไปค่ะต่อ
อ้าวอ้าว
คือทุกคนเราชอบฉากเราชอบเราชอบตัวละครโปรดเราอะเราคนชอบแบบ ทุกคนอย่าดราม่ามันคือตัวละครนะ ไม่ใช่คนจริงๆมันคือตัวละครที่เรา make up กันขึ้นมา
แคปแคป
What
คืออันนี้สีทานตะวันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนูขอไปด่านี่ก่อนวิ่งรอบวิ่งทำไมปวดประสาท
คือ
ขอโทษนะ เป็นอะไรเป็นบ้าเหรอ
พูดดีๆได้ไหมอ่ะ
ก็ดูดิเธอที่บ้าสมชื่อฉันก็เลยพูดอย่างนี้ไงผิดอะไรเอาปากกามาวง แล้วยังไง
ก็ยังมีน้ำตาเล็กน้อย
เลิกเป็นบ้าสักทีจะเอาอะไรก็พูดมา
เปล่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้วมาวิ่งหน้าห้องทำเป๊ะทำพ่อ อะไร
แกก็ก้มหน้านะแล้วบอกว่าไม่มีอะไร
หนูว่ามันมีว่ะหนูไม่เชื่อมีอะไรพูดมา แล้วให้เวลาห้าวิ
อยากทำ social detox บ้างอะ
แค่นี้ก็จบ มาเดี๋ยวพาหาพี่ฮูปมันต้องพี่ฮูปเท่านั้นเรื่องแบบนี้ พี่ฮูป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 
อะไร โอ้ยหยุดดิ
คือนี่มันจะทำ social detox ตามอ่ะ
เอ๊ะหนูฝาดปะเนี่ย
ไม่หูฝาดช่วยเล่าให้มันฟังหน่อยดิหนูจะไปนอน
อ๋อใครนะ
ขอโทษนะนี่กระซิบแผนแกล้งฉันปะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ได้เป็นแผนแก้
ไม่เชื่อว่ะไม่ค่อยเชื่อใจเลยคือแบบยิ่งมีตัวนี้ไม่เชื่อใจ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่แผนแก้จริงๆแหละเพราะว่าบอกวิธี social detox เฉย
แต่ว่าได้วันเป็นคนแบบนี้ไม่เชื่อเอามาเลยแกล้งจะแกล้งอะไรหนู
ๆไม่ได้แกล้งบอก trick social detox
ไม่ไม่เชื่อยิ่งมีไอ้นี่หนูยิ่งไม่เชื่อเลย
ไปแล้วหมายถึงเป็นอะ
แปลกๆโทรหามิลินดีกว่า ฮัลโหลเอ้ยโทรไม่ได้ลืมไปไม่มีโทรศัพท์ แต่ไม่เป็นไร
โทรได้เพราะว่ามันเลยวันหนึ่งแล้วเอ๊ะหรือเปล่า
เพราะว่าเราทำหนึ่งอาทิตย์ไงอย่าลืม
อะไรนะ
อย่าลืมว่าไอกับพี่ฮูปทำกันหนึ่งอาทิตย์แบบไม่ใช้โทรศัพท์เลย ในเรื่อง
เออขอโทษนะ อันนี้วันวันที่สามเออเออใช่วันที่สาม
โอ้ยไม่รู้หนูอยากบอกเพื่อนโอ้รู้แล้วทำงี้ดีกว่า ส่งจดหมายไป
อันนี้คือทางฝ่ายมิลินนะ อุ้ย นี่มันจดหมาย อ้าว นี่มันจดหมายจากปันนี่เปิดอ่านดีกว่า
สวัสดีมิลินพอดีทำ social detox เลยก็เลยส่งจดหมายมาแทนคือมีคนอยากแกล้งเราอะ
เขียนจดหมายตอบกลับ มีจดหมายมาส่งครับ
ค่ะไหนคะ
ถึงปัน ใครอ่ะใครที่อยากแกล้งเธอมีคน ใครอ่ะใครที่อยากแกล้งเธอทำ social detox หรอเป็นยังไงบ้างยากไหมเราก็อยากจะทำบ้างนะตั้งแต่ตอนที่เธอบอกเราว่าเธอจะทำ เราไม่กล้าทำเลย
โอเคนั้นแล้วปันก็เลยไม่อ่านแหละนั้นก็มาหาสิฉันอยู่ที่นี่ลองมาหาสิ ห้านาทีถัดไปมิลินวาร์ปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เขามาถึงแล้ว มิลินอ้า so good อ่ะมีเพื่อนมาอยู่เขาจะได้ไม่กล้าแกล้ง นี่คนแกล้งฉันอยู่นี่เราพาไปหาเบกเนี่ยมันจะแกล้งฉันเนี่ย
ไม่ได้แกล้งซะหน่อยเบงพูด
เอาก็ดูดิเธอกับพี่ซิกับพี่ฮูปรู้เลยจะแกล้งอะไรฉัน
ก็พูดกันเรื่อง social detox
เอ้ยเราเสือกทำมะเนี่ย
เออปันเรามาเล่นหนังเรื่องแก๊งเจ็ดพี่น้องกันเถอะ
เออได้ยินว่ามีชื่อของคนแถวนี้ด้วยมาเล่นดีกว่า
เออใช่
รู้ไหม
เฮ้ย
แล้วฉันก็เดินไปตบคนนั้นนะมิลินแล้วจากนั้นใช่ไหมมันก็เดินไปอย่างนั้น
มาเล่นเกมเจ็ดพี่น้องกันแล้วตอนนี้นะคะเป้ก็เดินเข้ามาและเอิมมา
แล้วมันก็เดินเข้ามาจริง
นะคะ
ตกตลกด้วยกันมันเดินเข้ามาจริง
โอ้โหตลกมาก
ตกตลกเลยในงานมันเดินเข้ามาจริงแล้วมันไม่ถามเลยเหรอไม่สงสัยเลยเหรอมันนินทาเหรอ
สงสัยคนนินทาหรือเปล่า
เอาก็ไม่เดินเข้ามาหาละ เนี่ยแล้วแล้วจากนั้นมันก็เล่นอันนี้นะคะทุกคนแล้วเป้งมันก็ไปไปกินข้าวแล้วมันก็กลับมา
และตอนนี้นะคะมันก็มีคนชื่อเฟียเดินมาและคนชื่อวานเดินมา
มันก็ปากระดาษอีกแล้วแต่แต่โคตรเปลืองทรัพยากรเลยค่ะ
แต่พอปันหันไปดูก็ เห็นกระดาษป้ามาจริง
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้กูฝันก็อุทานของประจำตัว ไอ้เหี้ยกระดาษอะไรวะ
ๆแต่มิลินแบบเป็นคนมองไม่เห็นไงมิลินก็ไม่รู้ว่าอะไร
เดี๋ยวฉันจะอ่านให้ฟังนะ
เดินมา
นินทาใครอยู่อะ ฟังให้ชัดนะคะคนที่เขียน
คือฉันก็แบบ
อย่า นะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะฟาโรห์ก็เดินเข้ามาแล้วก็พูดกับเฟียว่า
คาโลไม่อยู่นะ
ผมจะไปประชุมไม่หมายถึงในหนัง
เออเจ็ดแล้วจากนั้นนะคะคุณแก้งก็เดินเข้ามาในห้องอีกแล้วแล้วก็แบบแล้วก็แบบประชุมอะไรก็ไม่รู้ไปด้วยแล้วก็เดินออกไปแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็ประชุมอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เดินมาหาปันแล้วก็
ในหนังซ้อนหนัง
แล้วไอ้ปันมันก็นั่งแต่งหน้าอยู่
แล้วเดินมาหาแล้วก็เดินออกไปแล้วก็เดินมาหาแล้วก็มองแล้วก็ยิ้มแล้วก็เดินออกไปแล้วก็เดินมาหาแล้วก็
เฮ้ยหยุดฉันจะเอาช็อตดีๆขอร้อง โอ้ย
ไม่คือเดินมามองไงแล้วก็ไม่กล้าถามไงแล้วก็เลยเดินออกไปแล้วก็เดินออกมา
แล้วก็เดินกลับมาแล้วก็สุดท้ายกล้าถามได้สักทีนะ
ฝากโทรศัพท์หน่อย
ฮะ
ฝากโทรศัพท์หน่อย
เดี๋ยว เอมิลินเสียงนี้ไม่ใช่เสียงเธอพากย์อย่าบอกมันจริงอ่ะ
อะไรนะ
มันไม่ใช่เสียงเธอพากย์ปกติเสียงเธอพากย์มันจะแบบมีความอะไรกว่านี้ มันเดินมาจริงวะเนี่ยฉันไม่ได้มองฉันมองฉันมอง
ฝากโทรศัพท์หน่อยนะคะ
ฉันมองอีกฝั่งหนึ่งอยู่อ่ะมันเดินมาจริงปะ
เดินมาจริงๆ
เฮ้ยยูรู้ได้ไงวะ
นี่เธอคิดว่าฉันพากเหรอ
เออยูผ้า
ไม่ใช่ฝากโทรศัพท์หน่อยครับ
ต้องฝากอะไรหนูอะพี่
อ้าว นี่มาจริงเหรอ
เออดิ เนี่ยจับไหมโอ้ยตบเดี๋ยวให้ตบแทนฉันเลยดิ
เดี๋ยวแต่ว่า เดี๋ยวฉันพูดถึงในละคร
ก็นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มันคือจักรวาลซ้อนจักรวาลขอร้องมันงง มิลินดูนี่นะเขาเดินมาจริง
งั้นงั้นเราไปเล่นหนัง
เอามาฝากก็ฝาก เพราะหนูก็ไม่รู้รหัสพี่อยู่แล้วแหละ
งั้นเราไม่เล่น สรุปก็คือเราไม่เล่นหนังเถอะเนาะ
เออโคตรงงเลยไม่ก็ไปเล่นตรงอื่นที่มันไม่มีใครจะเดินมา
แล้วอีชื่อมันก็ดันซ้ำกันด้วยนะ
เออแล้วเราเปลี่ยนชื่อไหม
แล้วประเด็นคือฉันก็พักๆอยู่นะแล้วทานตะวันก็เดินเข้ามา
เอาภาคเกี่ยวทันตะวันดิ
แล้วฉัน
ภาคเลย
ฉันก็
คือแบบพี่ทานตะวัน
ฉันฉันฉัน ฉันก็จะพัก
อ้าวปันได้อะไรเหรอพี่พานตะวัน เดี๋ยวนี่
และ
นี่ทานตะวันที่แต่งหน้าให้หนูหรือยังอะ
หึ อันนี้ในหนังหรือว่าเรื่องจริง
ในนี้ในหนังแบบแล้วทานตะวันก็เดินเข้ามาตรงจังหวะนั้นพอดีตรงคำว่าแต่งหน้าให้หนูยังแล้วทานตะวันก็เผลอตอบ
ยัง
อ้าวพี่ทานตะวันก็เดินเข้ามาโอ้ยพี่ลินเลิกเล่นหนังเถอะไม่ไหวแล้วจักรวาลซ้อนจักรวาลโคตร ตอนเด็กเราเล่นกันได้ไงวะไม่โดนแบบนี้หรอ เล่าให้ฟังหน่อยตอนเด็กเราทำเกมถึงไม่สับสนน่ะ
ไม่รู้ดิแต่ทำไมตอนนี้มันสับสนขนาดนี้เนี่ย
โอ้หรือว่าเสียงภาคอยู่มันเริ่มเสียงตัวจริงแล้วมันก็เลยสับสน
แล้วหลังจากนั้นคือเราก็ยังไม่เลิกเรียนไงแต่ว่าเรนโบว์ก็พากว่าแล้วเรนโบว์ก็เดินเข้ามา
ขอร้องไม่ได้เลิกเล่นฉันขอร้องจริงๆไม่ไหวเสียงมันสับสน
เออไม่เล่นหรอก
โอ้ยไปเล่นเกมไอ้เจ็ดพี่น้องแบบเกมที่เราเมคอัพขึ้นขึ้นมาดีกว่า
เออโอเค
มาวาดรูปไปเจ็ดพี่น้องดีกว่าแล้วพอปรากฏเธอวาดออกมาเหมือนจริง
เฮ้ย
ทำไมมันเหมือนได้ขนาดนี้วะลิน
โอ้ทำไมมันเหมือนอ่ะ
เดี๋ยวเราจะลองไปให้เขาดูนะมาเดินมาเลย พี่พี่
ผีผีผี แกก็วิ่งหนี
อุ้ยวิ่งหนีลูกตัวเองงงนะ ตรงไหนเหมือนไปเลยลิน เดี๋ยวว่าให้มันไม่เหมือนดีกว่าใส่สิวเข้าไป
เออมันน่าจะเหมือนไป
<laughs> เกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยเราก็จะเป็นนักฝีมือวาดรูปนางแบบได้เลยนะเนี่ยลิน
ขอนอกบทนิดนึงนะคือคำถามก็คือทำไมทำไมฉันต้องให้บทให้กลัวรูปว่าตัวเอง
เอาอย่าทำเองนะเนี่ย อ๋อ ฉันนี่มองรูปวาดฉันทุกวันไม่เห็นน่ากลัวเลย
ต่อต่อ ผี ผี
อะไร
ผี
เธอวาดรูปหรือเปล่าอ่ะ
เออจริง
คือเราได้ไปเป็นนักวาดรูประดับท็อปได้เลยอ่ะสภาพนี้ไม่ไหวแล้วนะ
เนาะ
ไปไปเป็นนักวาดกันดีกว่า
เธองั้นเอารูปเราสองคนด้วยสิแล้วก็วาดลงเป็นโลโก้ช่องเลยนะ
แต่โลโก้เรามีอยู่แล้วไม่ได้คือเราเป็นจับตันกับรองกัปตันเรายังมี member อีกเยอะขอร้องไม่เอา วาดเล่นดีกว่า เรามาเออเรามาแกล้งพี่เรามาแกล้งพี่เป้กัน
โอ้แต่ว่า เธอ เธอแต่ฉันยังมีเรื่องกังวลอยู่เลยอ่ะ
เออ โอ้ยไม่ต้องกังวลแล้วแค่จะเล่นเธอเธอเธอฉันมีไอเดียฉันมีไอเดียเรามาแกล้งพี่เป้กันดีกว่าเขากลัวลูกวาดตัวเอง <laughs> วาดวาดเข้ามาเยอะๆฉันจะไปติดเต็มห้องเขา
โอเค
ตึ๊ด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 ติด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 ไว้บนเตียงติดไว้บนแป้งติดไว้ทุกที่เมื่อแป้งเดินเข้ามาในห้อง
ฮะให้เขาเดินเข้ามาเหรอ
เออเดินเข้ามาแล้ว ปังไม่ได้ซ่อนตัวดีกว่ามันเดินเข้ามาแล้วฉันได้ยินเสียงแล้วเรามารอดูปฏิกิริยาเขานะ
โอเค ผีผี
คุณลิงขำ
แล้ว แล้วแป้งก็วิ่งออกไปจากห้องเลยแล้วแบบแป้งก็มาหาแป้งอ่ะก็มาหาเซนด้วยน้ำตาน่ะเซน
ไร
ผี
ไอ้ปันมันแกล้งแล้วใช่ไหมได้ยินว่าปันมันวาดรูปเหมือนได้
เดิน ไปดูดิผีจริง
แล้วเมื่อเฟนเดินเข้าไปในห้อง ก็แค่รูปวาดนี่ เนี่ยจับมันใช่ผีไหมหลบวาดชัดๆ ไอ้ปันอยู่ไหนวะเนี่ย ปันแกล้งอีกแน่เลย นี่ไงยืนอยู่เนี่ยไม่เห็นหรอเตะทั้งคน
ๆแต่แป้งอ่ะหนีออกไปแล้ว
อุ้ยมิลินแผนเราสำเร็จว่ะ
จริง
แกล้งใครอีกดี
ไปน่าจะต้องเป็นพี่เฟียนะ
พี่เฟียไม่ได้มาเราไปแกล้งทานตะวันเอ้ยไม่เอาดีกว่าไปแกล้งมะหมี่ดีกว่าป่ะ เมื่อเมื่อมะหมี่เดินเข้ามาในห้อง
ทุกคนเดี๋ยวเราไปดู อี พี ต่อไปดีกว่าจะได้รู้ว่าเออจะได้มาลุ้นกันว่าเออ react ของบะหมี่เป็นยังไง
ใช่คือแบบขำมากจริงๆคือเป็นคนที่วาดรูปไม่เหมือนเลย คือถ้าทุกคนเห็นรูปวาดจะรู้เลยว่าโคตรเด็กอนุบาล
เธอฉันอยากให้เธอดูรูปที่ฉันวาดวงเล็บ เอ ไอ วาด
เธอฉันก็อยากให้เธอเห็นรูปที่ฉันวาดที่ฉันวาดเองจริงๆอ่ะเหมือนเด็กอนุบาลมากมียกเว้นในเฟรมอ่ะ
แล้วประเด็นคือฉันจะเธอจะเห็นรูปเธอไหมก่อนฉันก็อยากมองเห็นนะเอาจริงๆ
ในเฟรมอ่ะจะไม่อนุบาล ในเฟรมอ่ะในเฟรมอ่ะไม่อนุบาลแต่ว่าแต่ว่าให้วาดให้วาดปกติอ่ะโคตรอนุบาล
ฉันอยากดูอ่ะ
ใช่ทุกคนคือโคตรอนุบาลจริงๆเวลาเราวาดภาพทีคืออนุบาลได้ทีอ่ะ
แต่ฉันไม่สามารถ
คือถ้าแบบครูอนุบาลเห็นน่าจะแบบเด็กอนุบาลที่ไหนมาวาดรูปอะไรอย่างงี้
อุ๊ย เอ่อโอเคงั้นก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บายไปนอนก่อนละ